สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ หวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรของแอดน้องงวดประจำวันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด ธันวาคม ว้าย ตื่นเต้นสิปีใหม่แล้ว <laughs> จะปีใหม่แล้ว แต่ว่าก่อนจะไปไอ้นี่เดี๋ยวแอดมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ เล่าได้ไหมนะคะ ไม่เกี่ยวกับหวยนะคะ หวยบ่เกี่ยวกับหวยเผื่อเผื่อของจอง <laughs> อันนี้อันตรายนะคะ เล่าได้ไหมคะทุกคน บุ้ยทำเป็นถามเนาะ เอามาดูกันนะคะ เข้าอะไรบ้างนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เราปังปุริเย่มากเลยนะคะ โอ้เสียดายที่แอดเอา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 เมียหลวงขึ้นเนาะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะคะ ไอตัว หนึ่งหกหนึ่งเก้า ดันเป็นกิ๊กนะคะ โอ้ย ถ้าเอา หนึ่งหกหนึ่งเก้า นี่เม็ดเดียวแตกเลยนะคะนี่ เนี่ยถ้าเอา หนึ่งหกหนึ่งเก้า แล้วเอา เก้าศูนย์ นะคะ เอาเมียหลวงลงมานะคะ เอาเมียหลวงลงมา เอากิ๊กขึ้นไปนะคะ โอ้บ่ได้เลยค่ะ เวลาเราซื้อหวยนะ สังเกตไหมคะ ถ้าเรามี เก้าศูนย์ มันจะออก หนึ่งเก้า เห็นไหม อย่างเงี้ยค่ะ บ่ได้เด้แอดบ่ได้ค่ะ ศูนย์กับหนึ่งปัญหาโลกแตกแอดนี่ต้องติดไว้ตลอดเลยค่ะ ทุกคน เก้าศูนย์หนึ่ง เราวันนี้เด่นถือว่าทำงานดีเลยนะคะ แต่ว่าน้อยแยกตายค่ะ หลักร้อยตายค่ะ โอ้ย ดวงอีซอย โอ้ น่าเสียดายนะคะ ไอ้วอนจะแตกสามตัว แตกสามตัวล่างนี่ไปเอาเงินที่ไหนนะคะ เก้าหนึ่งสอง นี่ก็มาล่างนะคะ นี่ เก้าหนึ่งสอง นี่มันมานอยพิเศษนะคะ แต่ว่าเป็นล่างนะคะ น่าเสียดายมากๆเนาะ เรามี สี่ศูนย์สอง นะคะ มันมา สี่หนึ่งศูนย์ มา สองสี่หนึ่ง นะคะ เอ้ย อยากเอาหัวเขกเสาเด้แต่ตารางก็ปังนะคะ ตารางก็วินแตกของเขาไปนะคะ ทุกคน มาดูนะคะ แอร์เจาะเข้าเน้นๆเลยนะคะ พิเศษ เก้าสอง นะคะ หกสอง ปกตินะคะ หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย มันสีมันสีมาเลขธูปให้ได้ด้วยเนี่ย แค่เอาเลขธูปไปเล่นกลับไปกลับมานี่ปังเลยนี่ แปดแปดกับเลขธูปอีกเอ้ย มีทุกแปดแปดนะคะ ยกเว้นสี่แปดแปดเนาะ เบิ้ลได้สะใจจริงๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอ้ย สามเจ็ด เมื่อไหร่มันจะออกเจ็ดสามเก้าให้แอดเนาะ อันหลายรอบแล้วนะคะ อันเมื่อวานนี่วันก่อนนี่ก็เจ็ดสองเก้า วันนี้ก็สามเจ็ดสาม โอ้ย คอยอยากได้แบบจังๆจักงวดเจ็ดสามหก เจ็ดสามเก้า โอ้ยอยากได้เด้ อันดูหวยไทยสิคะ หวยไทยก็แปดสามหกว่าซะเฮ็ดบาปอีซอยค่ะยังวะ อันเจ็ดสามหกนี่มันมายากหม่องใดแอดของใจค่ะ เจ็ดสามหกกับเจ็ดสามเก้านี่ฮะ มันยากหม่องใดค่ะ โอ้ย แอดบ่เข้าใจเลย เอานี่นะคะทุกคน เอาหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่ก็เข้า วี ไอ พี เสียดายนะคะ ที่เจาะไม่แตกสามตัวนะคะ อันนี้เจาะเข้าหมดเลยนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นะคะ เก้าสองหกสองหนึ่งสี่เก้าหนึ่งนะคะ ทุกคน โอ้ ปังปุริเย่เนาะ โอ้ เลิศเลิศเลิศนะให้เลิศอย่างนี้ทุกวันนะคะ ไม่แตกสามตัวไม่เป็นไรนะคะ ใครชอบก็วินเอานะคะ ตารางนะคะ ตารางเข้า สี่หนึ่งศูนย์ สองสี่หนึ่งนะคะ สองสี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งนะคะ เก้าสองหกสองเก้าหนึ่ง ใครไม่ชอบที่แอดจับให้นะคะ มาจับในตารางได้เลยเด้อ มาจับเอาในตารางได้เลยนี่มองเจ้าของมักนี่จับมักตัวใดก็จับเอาเห็นบ่แอดจับพลาดโอ้น่าเสียดายเนาะ มีทุกเอ่อ อันนี้ก็มีศูนย์หนึ่งนะคะ แต่ว่าแอดใส่เก้าศูนย์หนึ่งมันมาสี่หนึ่งศูนย์เนาะโอ้อันนี้ก็สี่ โอ้ยมีทุกตัวค่ะสรุปยกเว้นตัวออก อันนี้ก็สองสามหนึ่งเนาะมาสองสี่หนึ่งนะคะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจออีซอยเดี๋ยวเจออีซอยสังหารนะคะ แต่ถ้าใครวินนะคะวินก็วินในได้ชัวร์อยู่แล้วนะคะช่วงนี้เมื่อวานนี้ก็วันเมื่อวานนี้ก็วินแตกสี่ตัวเนาะวันนี้ก็วินแตกอีกนะคะตารางโอ้คือปังเด้อเฮ้ย โอ้รอบสามหน่อยด้วยนะคะรอบสามหน่อยแมนบอกโอ้สี่หนึ่งศูนย์นี่น้อยจิตเนาะ อ่ะตามนี้นะคะก็ขอให้ปังอีกนะคะแนวทางหวยฮานอยนะคะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรล้านนะคะชอบสูตรแอดไปสูตรแอดชอบสูตรล้านไปสูตรล้านนะคะสูตรแอดนี่จะลงก่อนนะคะส่วนสูตรล้านลงตามคิวนะคะแต่ว่าช่วงนี้นางส่งแนวทางมาไวค่ะตอนนี้ก็จอตูดนะคะอัดคลิปอยู่นะคะตอนนี้แนวทางจอตูดแอดมากเลยนะคะทั้งหวยไทยนะคะแล้วก็อันนี้แต่ว่าแอดหันพักก่อน <laughs> เพราะว่าส่วนจะลงเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะแอดเมาสูตรเลขค่ะทุกคนนะ จากสีลงคลิปใดก่อนเนี่ยโอ้แอดเมาค่ะ เอฟ ซี ว่าโอ้ยมือนี่เบิ่งคลิปตาเปียกตาแสเลยบ่ได้กินข้าวกำลังสิกินข้าวเลยค่ำคลิปเด้งมาอีกแล้วว่าซั่น โอ้ยสาใจอีซอยนักว่าติเอาเตรียมรับข้อมูลโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่เด้อข่อยสิกระนำลงให้หมดเบิ่ง กระนำลงแนวทาง เอฟ ซี เนาะหวยไทยเนาะเอาอดใจรอกันเด้อไผถาสูตรอีหยังก็ได้ค่ะแอดก็นั่งแนมสูตรอยู่นี่ล่ะค่ะจักสิอัดคลิปใดก่อน มาหมดแล้วนะคะทุกหวยทุกสูตรนะคะ เฮ้ยสูตรเจ้าของก็เฮ็ดแล้วค่ะสูตรเจ้าของก็เฮ็ดแล้วช่วงนี้เป็นไรก็ไม่รู้นะคะอุ้ยสมองแบบปลอดโปร่งค่ะ สูตรใหม่ไหลบุ๊บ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  จักสิเข้าบ่เข้าติแอดเจ้าจะฝากคิดสูตรใหม่แล้วช่องนี้ไม่มีกักหวยนะคะมีแต่จะเพิ่มนะคะ มีแต่จะเพิ่มทุกคนพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์เอาเองเด้อก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะทำความเข้าใจก่อนเด้อกับช่องนี้นะคะ เอ่อก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะตามสูตรตามภาษาอันนี้พูดตามความจริงนะคะแอดไม่ใช่เซียนเด้อค่ะไม่ใช่เซียนแค่คนมันหนักค่ะใจมันรักนะคะทุกคนโอ้บ่แม่นเซียนเซียนจังใดเดี๋ยวนี้ สิเปลี่ยนชื่อช่องเป็นปุ๋ยพันสูตรอยู่ค่ะโอ้ยข่อยสิสะทบสะท้านบ่ ด่าหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะ ย ข่อยว่าข่อยกินยาลืม เออ แล้วก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ มีเรื่องสิเล่า แอดเกือบถืกกัน แอดเกือบถืกผีบ้าเอาค้อนกระหน่ำ โอ้ย ดีนะวิ่งหนีทันนะคะทุกคน โอ้ย ใจสั่นหมดค่ะ ขนาดอยู่หน้าเรือนเจ้าของใจสั่นหมด บักผีบ้าที่แอดด่ามันดู๋ๆอะค่ะ โอ้ สงสัยมันสิอยากยาอยากเหล้าบ่จักค่ะ โอ้ย เขาก็เปิด เขาก็เปิดกระนายมันแล้วล่ะค่ะ เอามาดูนะคะ ฮานอยรวม อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังทุกคน ฮานอยรวมวันที่ สิบแปด นะคะ สาม สี่ ห้า ค่ะทุกคน แอดติ๊กหาไว้แล้ว อะไรที่มีห้าตอนนี้ติ๊กไว้หมดนะคะ นี่ติ๊กไว้หมดแล้ว ห้าแปด นี่เห็นบ่ ห้าแปด เฮ้ย อย่าจือว่าติ อ่า สาม สี่ ห้า นะคะทุกคน สาม เก้า สาม แปด สาม เจ็ด นะคะ สี่ เก้า สี่ แปด สี่ เจ็ด ห้า เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด แอดหันยานอัน หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง อะไร เอ้ย หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง มันยังมาอยู่นะคะ เพราะว่าเลขธูปเรายังขึ้นอยู่นะคะ อ่า สี่ ห้า แอดเอามาจากตรงนี้นะคะ สี่ ห้า นะคะ สี่ ห้า สาม ห้า นะคะ สี่ เอาลืมจับ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า มันสิมาอยู่บ่ นี่นะคะ เจ็ด แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า เอาแอดลืมจับ เฮ้ย จับซะแหม ไม่บ่ได้เด้ ตัวประกบนี่มาดูดูดูเด้ มาบ่มาบ่ฮู้แล้วค่อยจับก่อนเลยเฮ้ย เอาหั่นล่ะแอดก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ อัน เอาใส่ละปากกาเสียเฮ้ย อันพี่บ้า พี่บ้า มันก็บ่พี่บ้าดอก มัน มันติดยาติดเหล้า จักแม่นมันติดหยังระหว่างยากับเหล้าเนาะ โอ้ย ปกติมันก็ไม่เป็นนะคะ ปกติมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะคะทุกคน เอ้า สงสัยมันสิบ่ปกติค่ะ ปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะคะ พอวันนี้นะคะ ไอ้ พอ พอหมาแอดได้ยินเสียง เออ ทั้งๆที่อยู่ตั้งไกลนะคะ อยู่ตั้งหน้าทางนู่นหมามันก็รู้นะคะ เหมือนว่ามันรู้ว่ามันเป็นไอ้ห่านี่มาแน่นอนนะคะ มันก็วิ่งไปเลย ทุกทีมันไม่มีไม้นะคะทุกคน ทุกทีมันบ่มีไม้มีค้อน รอบนี้มันได้ไม้อันบักใหญ่ โอ้ บักใหญ่เท่าแขนเลยค่ะ เออ แอดได้ยินเสียงดังตุ๊บ เฮ้อ มันตีหมากูคักๆว่าซั่น แอดก็เลยเดินออกไปดูนะคะ จะเดินออกไปดูหน้าบ้านนะคะทุกคน ย่างออกไปฮอดหน้าบ้านก็สิไปไล่หมาให้มันเนาะ สิไป ไป ไปไล่หมาให้มัน บ่ให้หมากัดมันน่ะนะค่ะ บ่ให้หมาไปเห่าไปกัดมัน แต่ว่าหมาก็แล่นหนีหมด สงสัยสิถูกมันตี แอดได้ยินเสียงดังตุ๊บ แอดก็ฟ้าวย่างออกไปเบิ่งเนาะ โอ้ มันตีหมากูบ่ว่าว่าซั่น พอย่างออกไปแล้ว มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอา อุ๊ย แอดก็ตกใจเนาะ โอ้ มันก็ถือไม้มาทางแอดนะคะ มันยกเลย มันจะฟาด อุ๊ย แอดแล่นหนีค่ะ แล่นเข้าบ้านบ่ได้ เพราะว่ามันอยู่ช่วงหน้าบ้าน แอดอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ตอนหัวค่ำ โอ๊ย แอดแล่นว่าซั่นค่ะ โอ๊ย บาดนี้ก็โง่แล่นอ้อมโค้งมาเรือนเจ้าของมาหลังบ้านนะคะ มาเอาโทรศัพท์โทรหาแฟนสั่น โอ๊ย ก็ยังว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ค่ะ โอ๊ย เกือบแม่นเจ้าบ่ได้แอดมินมาอัดหวยแล้วตัว ว้าย เข็ดเลยข้อยบาดนี้ต่อไปนี้ อั่น พ้อผีบ้าพ้อม่วนอันนี้อย่าไปใกล้มันเด้อค่ะทุกคน อ้าว ปกติแอดก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรนะคะทุกคน สงสัยมันสิอยากยาคักหรืออยากเหล้ามันสั่น มึงอย่าเอาเหรอ มึงอย่าเอาเหรอ ไม้มันท่อแขนนี่รู้ทำไมมันฟาดถืกแอดเนาะโอ้สลบคักๆกูว่าว่ะมันอันนี้เนาะแล่นเนาะ โอ้ยแฟนแอดว่ามึงมึงมึง มึงจั่งใดทำไมไม่เอามีดไปด้วยสิเอามีดจั่งใด เราก็เดินไปเราก็เดินเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะเดินเล่นอยู่นะสิเอามีดไปหยังมันไม้อันบักยาวหนึ่งมีดเราก็สั้นๆโอ๊ยบ่ๆๆบ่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 ข้อยก็แล่นหนีแล้วโอ๊ยตาย้านอีหลีค่ะ นั่นล่ะค่ะทุกคนพ้อผีบ้าอยู่ไสอย่าไปย่างเบิ่งคือแอดเด้อว้ายเวลามันบ้าขึ้นมาเนาะอ้าวปกติก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรนะคะทุกคนแอดโอ้สงสัยมันสิบ่ปกติมันสิอยากยานะว้ายเป็นตาย้านข้อยสิอยู่แต่ในเรือนแล้วข้อยบ่ออกไปแล้วเกือบพวกเจ้าบ่ได้อั่นแอดมินมาอั่นอัดคลิปหวยให้พวกเจ้า โอ๊ย แล่นได้ปุ๊บแอดก็โง่กลับมาบ้าน อ้อมอ้อมเรือนเจ้าของลงไปทุ่งนา อ้อมมาเอาโทรศัพท์เนาะแอดวางโทรศัพท์ไว้หลังบ้านนะคะ โทรหาแฟนกลับบ้านกลับบ้านไอ้ตัวเต็มไอ้แอดบอกว่าอะไรนะมันมันสิฆ่าแล้วมันสิฆ่าแล้วว่าซั่น แฟนแอดรีบบึ่งรถมาเลยแฟนไปตลาดพอดีนะคะ ไปซื้อแนวกินเอามาดูนะคะสามห้าแปดนะคะสี่เจ็ดเก้าหกนะคะสามสี่ห้า สามสี่เก้า สาม สามแปดห้า สามแปดเก้านะคะเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่เก้า เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้านะคะนี่ก็เก้าสองหนึ่งเลขธูปนะคะอันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนอ้าวเจอกันกับคลิปร้านนะคะสำหรับคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปหน้าเจอกันกับแนวทางร้านนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ